เรื่องนี้ค่ะทางด้านของบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.ก็แจ้งค่ะว่าบขส.ขอหยุดการเดินรถเส้นทางระหว่างประเทศไทยกัมพูชาจำนวนสองเส้นทาง
อืม
ก็คือเส้นทางที่สิบสองกรุงเทพเสียมราฐแล้วก็เส้นทางที่สิบสามกรุงเทพพนมเปญเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันนี้นะคะตั้งแต่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปเนื่องจากว่ามีการห้ามรถโดยสารข้ามจุดผ่านแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาชั่วคราว
ค่ะ
นะคะทั้งนี้ค่ะบขส.ขออภัยในความไม่สะดวกและหากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะสำหรับเส้นทางกรุงเทพเสียมราฐระยะทางสี่ร้อยสิบเก้ากิโลเมตรค่าโดยสารเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมีรถโดยสารให้บริการวันละสองเที่ยวไปกลับนะคะเที่ยวไปเนี่ยออกจากกรุงเทพเวลา เก้านาฬิกาและเที่ยวกลับออกจากเสียมราฐเนี่ยเก้านาฬิกานะคะส่วนเส้นทางกรุงเทพพนมเปญระยะทางเจ็ดร้อยสิบเก้ากิโลเมตร
ค่ะ
ค่าโดยสารเก้าร้อยบาทค่ะมีรถโดยสารให้บริการวันละสองเที่ยวไปกลับนะคะ
อืม อืม
เที่ยวไปเนี่ยออกจากกรุงเทพแปดนาฬิกา
ค่ะ
เที่ยวกลับออกจากพนมเปญเวลาแปดนาฬิกาค่ะผู้โดยสารก็สามารถดูรายละเอียดข้อมูลการเดินทางนะคะแล้วก็จองตั๋วบขส.ล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ของบขส.นะคะหรือว่าช่องทางจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.ทั่วประเทศหรือว่าโทรไปได้เลย
อืม
ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม หก หก ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะซึ่ง